สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาซื้อท่าเต้น off sale อันใหม่กันค่ะ โดยท่าเต้นนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะ เขาเพิ่งอัปเดตนะคะเมื่อ 3 วันก่อนเองค่ะ โดยจะมาจากวงนี้นะคะที่มีชื่อว่า TWICE ค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถรับท่าเต้นนี้เนี่ยได้จากการซื้อนะคะผ่านใน map นี้เลยค่ะ มีชื่อว่า TWICE Square นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปกันเลยค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ใน map กันแล้วนะสำหรับวิธีการซื้อนะคะ เพื่อรับท่าเต้นอันนี้เนี่ยทุกคนนะคะสามารถเดินมาได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีเป็นท่าเต้นค่ะที่เขาเนี่ยเต้นแบบนี้อยู่ค่ะ โดยราคานะคะที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยจะอยู่ที่ 100 Robux เท่านั้นค่ะ สามารถกดที่ตัว E นะคะทุกคนแบบนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถกดซื้อเนี่ยได้ที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่ 100 Robux เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเราซื้อเนี่ยเรานะคะจะได้รับแบชมาด้วยค่ะที่ด้านขวาล่างแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคนในแบบนี้เนี่ยเขายังมีท่าเต้นอื่นๆอีกนะคะ อีก 5 ท่าค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้นะคะจากตรงนี้ค่ะ จะเป็นท่านี้ 1 ท่านะคะ ท่านี้อีก 1 ท่าค่ะ แล้วก็อีก 3 ท่าที่เหลือนะคะจะอยู่ในกระเป๋าช้อปปิ้งตรงนี้ค่ะ ทุกคนนะคะสามารถกดเข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกท่าที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ซื้อได้เลยนะคะ แต่ละท่าเนี่ยเพียงแค่ 100 Robux เท่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะทุกคนในแบบนี้เนี่ยเขายังมีผมฟรีนะคะแจกด้วยอีก 2 ทรงค่ะ บอกเลยนะคะว่า 2 ทรงนี้เนี่ยสวยแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับผมฟรีเนี่ยทุกคนสามารถดูจาก 2 คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์คลิปสอนรับนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถไปดูกันได้เลยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีท่าเต้น off sale มาใหม่นะคะ มาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ใครชอบนะคะอย่าลืมไปซื้อกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ